ปัญหาระบบข้อมูลล่ม39%มาจากปัญหาด้านกายภาพที่ถูกมองข้าม NetBo ออุปกรณ์ตรวจสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยในแร็คแบบมัลติฟังชันอุปกรณ์เดียวที่ช่วยตรวจสอบได้ครอบคลุมรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการตรวจจับความร้อนโดยใช้ระบบแร็คโมอนเตอร์ที่สามารถตรวจจับได้ไวกว่าระบบแบบเดิมๆหรือรูมโมเนเตอร์ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่ตู้แร็คทำให้ได้ผลอุณหภูมิจริงที่ส่งผลมาแจ้งเตือนได้ไวกว่าก่อนระบบจะล่ม พร้อมการรายงานผลแบบเรียลไทม์ในทุกรูปแบบที่คุณต้องการส่งผลเตือนให้คุณได้รู้โดยทันทีเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม NetBots อุปกรณ์ตรวจสภาพแวดลอ้อมและความปลอดภัยในแรกแบบมัลติฟังชันที่จะทำให้คุณรู้ไวกว่าก่อนระบบของคุณจะล่ม